มาเบิ่งมันฝรั่งเห็นบ่
Kan du lägga påsen?
มันฝรั่งมันแปลกเพิ่นยาวมาให้เบิ่ง <laughs> ยัดตัน แยบละแบละ แยบละก็ เลิศ
Vad är det här för då?
แวะอะ
Ja, men det var ett hjärta där sa du.
อ๋อ
Vad är det här då?
คึก แฮ่เพิ่นถามว่าอันนั้นมันหัวใจอันนี้ไม่หยังเลยบอกว่ากระดอว่าซั่นดอกเพิ่นหัวเราะ ถามว่าอันนั้นเป็นหัวใจแต่แล้วเพิ่นสิว่าอันนั้นแหละของผู้หญิงนั่นล่ะอันนั้นเป็นของผู้ชายไม่ใช่น้อยเพิ่นว่าอันนี้เป็นหัวใจอันนั้นเพิ่นเลยชี้อันนั้นมาว่าอันนั้นมันคืออีหยังแม่น้อยเลยว่ามันคือกระดอเพิ่นเลยพากันหัวขวัญ <laughs> เอาเก็บไปเจ้าพ่อใหญ่
Jag talade om för den där från Göteborg, den där Hasse Jansson i lördags.
ได้บักทั่วไปเกือบ 3 โลนะ
På fotboll, för han tog entré då.
คะ เก็บบ่หมดเด้อนั่น เก็บ บ่ได้
Talade om för honom de här pärorna.
แม่เจ็บแผล
Så han ville att jag skulle
มันฝรั่งแน่ บักทั่วแน่
tala om för han till våren
แครอทแน่
vad den här sorten hette.
แว่นนะ
Ja, för då skulle han köpa ett kilo om de hade kilospösar då och sätta såna där.
บัก แตงกวา 4 อย่าง
Ja, jag har ju lappen sitter kvar i på
สั้นหน้าสั้นหลังห่วย
Ja. Ja.
Han visste han vad det var då?
Nej.
Han bara hört dig prata om
Ja. Ja, så att de gav så in i helsike mycket.
När ska du åka båt igen?
Åka båt?
Nej, jävla båt här. Sitt rätt. บ่ละลีเต็นถามว่าสิไปเที่ยวเรือน้ำบ่เพิ่นเด้เรือเพิ่นว่าเรือเพิ่นสิไปนำเจ้าเด้อ ทาง เรือก็แบบของพ่อใหญ่พาแม่ใหญ่น้อยไปตกปลาแล้วบ่ได้กินหั่นล่ะ
Ja, det ligger en båt.
ไปสองคนเกินหันก็
Den där själv.
เบ้ยบ่เสี่ยงชีวิตนะคะ
Ja, den där flyttar man själv. Han är inte tung.
แดนนี่โบสอะไรกับมันโบส แดนนี่
Ja, den är ny.
อ๋อ
Nygammal.
เพิ่นซื้อใหม่อันนี้อีกอันนึงสีเหลืองที่แม่น้อยถ่ายอยู่ตรงท่าน้ำน่ะก็ของเพิ่นนะคะ เบิ่งบรรยากาศเขาติล่ะ
Ja.
มันน่าอยู่นี่มัน ออกมาหายใจมันก็เป็นตาได้หายใจอยู่เดะพ่อใหญ่อำพลถามว่า ปกติเอาหยังหายใจเลยกวนเพิ่นข้อยเอาดากหายใจ
Hur många gånger har inte varit på systemet sen dess? Hur många gånger har inte varit på systemet sen dess?
พู้นน่ะน้อง สะใภ้ยืนอยู่พู้น บ้านเขากว้างสร้างบ้านได้สองหลังพู้นเนาะ เขาซื้อเนื้อที่เปล่าไว้อีกส่วนหนึ่งปลูกบ้านฝั่งทางพู้นก็เหลือ
Dit, sa han.
หลายเดะ
Men nu har väl rakspelaren kommit tillbaka så.
ฝั่งทางข้างบ้านทางพู้นก็เหลือบ่ไปบักกว้างเติบนะคะ
Satt och gned utanför.
เนื้อที่หลายเดะ นี่
Det var vi.
ทางนี้ก็สุดพู้น
Ja. Det är så bra rätt, tänkte jag säga.
สุดกกไม้อันสีเหลืองๆพู้นน่ะ
Jag har det på gång. Nej. Nej.
น้องชายกับอ้ายคู่นี่ถือกันปาน หยัง
Ja, okej.
ว่ามันปาท่องโก๋กับนม Jag måste ner.
Ja.
Ja, ja.
Ja, finns det så tar jag då tre öllådor då. Då klarar man ju sig till jul. Sen nu kan man ju framma den där tiden när det inte går så långt här. Nu sätter man ju sin skita och dricker det med.
เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้วยรักจากใจรักนะจุ๊บๆคลิป
Det är inte lika gott som man har fått sätta sig i skutan och
นี้ก็คงสิแค่นี้ล่ะค่ะเดี๋ยวก็สิ ออกจากนี้ ว่าสิไปบ้านลูกชายไปเบิ่งผักเจ้าของแหน่มันหลายแล้วมันสิไปบ่เดี๋ยวเบิ่งคุยกับพ่อใหญ่เทื่อนึงก่อน
man sitter vid korsen. Fem veckor nu i augusti.
บ่ซั่นก็คงสิบ่ไปหรือว่าอาจสิไปอยู่เบิ่งก่อนอาจสิบ่เก็บหยังหลายเพราะว่า
Åh.
พ่อใหญ่ต้องขนของขึ้นบ้าน4รอบนะคะมื้อนี้ด้วยรักจากใจรักนะจุ๊บๆ
Ja. Ja.